สวัสดีครับ วันนี้รถเกี่ยวมาเกี่ยว ข้าวเหนียวนะครับ คือข้าวเหนียวนี้ โดยมากก็จะเกี่ยวหลังจากรถ ที่เกี่ยวข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิแล้ว เพราะว่า เอ่อ เจ้าของรถเขาจะบอกว่ามันจะหนืด ครับ ในการที่ เกี่ยวเสร็จแล้วเอาไปปั่นนี่มันจะหนืดนิดนึง เขาก็เลยมาเกี่ยวหลัง หลังจากข้าวหอมมะลิ ครับ นี่เป็นแปลงข้าวเหนียวนะครับ ปีนี้ก็สวย ลักษณะการ ลักษณะการ การยืนของ ต้นข้าวก็ ช่วงนี้ลมแรง ก็เลยทำให้ต้นข้าวนี้ล้ม ไปคนละทิศคนละทาง แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยว เหล่านี้เป็นรถเกี่ยวที่มีประสิทธิภาพมาก สามารถที่จะช้อน ช้อนข้าวที่ล้ม แล้วก็ ใช้ตัวปั่นข้าวในเครื่องแล้วก็ตัดข้าวได้ เนี่ยฮะ คืออีสานเราเราจะทำเราจะทำนา ทั้ง นาข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับ โดยมากข้าวเหนียวก็จะเอาไว้รับประทาน นะฮะถ้าท่านมองไปก็จะเห็นส่วนลูกหูลูกตามานี่ก็เป็นแปลงข้าวเหนียว นี่ฮะ เอ่อ รถเกี่ยว อ่านี่เป็นรถอุ้มนะครับผมรถอุ้ม ก็เป็นรถขนาดกลาง เอ่อส่วนเครื่องจักร จะเสียงดังมากนะครับ เป็นยี่ห้อคูโบต้านะครับ ก็ นี่ฮะ ผมจะ ปล่อยให้กล้องทำงานให้ดูนะครับผม สำหรับท่านใดที่ไม่เคยทำนาดูไว้ว่าการทำนา ลำบากเพียงใดนะครับกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด ก็ต้องใช้เวลา ครับช่วงนี้ก็พวกนกต่างๆก็มาบินนะฮะ ไล่จับแมลงเพราะว่าเวลารถเกี่ยวไปที่ไหนนะฮะ มันก็ทำให้แมลงที่เกาะอยู่ตาม เอ่อรวงข้าว บิน หนี นกก็ฉวยโอกาสมา จับแมลงกินนะครับ ก็ข้าวลักษณะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับผม เอ่อแปลงนี้เป็นแปลงนาที่อยู่หน้าบ้านเลยครับผม ครับ ครับส่วนแปลงนี้ก็คือเป็นแปลงที่เก็บแล้วอันนี้เป็นแปลงข้าวหอมมะลิ ครับส่วนไกลๆนู้นก็คงคงจะเป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกันแต่ ยังรอ รถเกี่ยวอยู่ ครับ นะครับผมจะนำภาพ สวยๆงามๆแล้วก็เป็นภาพที่ เป็นภาพที่รถเกี่ยวกำลังเกี่ยว ฮะใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาประมาณแค่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแปลงขนาดนี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแปลงนี้ก็จะแปลงต่อไปครับอีกเหลืออีกสองแปลงสามแปลงครับ สวยครับสวยปีนี้ครับ ข้าวสวยมาก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอพทีวี สวัสดีครับ